โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่โจพี่หมาพี่เพชรคร
สัวัสดีค่ะ
บ แล้วก็สวัสดีพี่กันเดอะสตาร์
พี่ปิงเดอะสตาร์
พี่แก้มเดอะสตาร์
แล้วก็น้องอาเมนเดอะสตาร์10
แล้วก็น้อง
ตั้ม
ตั้มเดอะสตาร์
เรียกได้ว่ามากันให้เรื่อง โอ้โหเดี๋ยวนี้มาแล้วไม่ได้กลับมาเชียร์เฉยๆนะคะ
มาพอดีทันเกมเรา
นอกจากจะมาเจอน้องๆน้องๆน่ารักที่อยู่บนเวทีของเราแล้ว เรายังมีรุ่นพี่ที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาให้เราได้กรี๊ดกราดกันอีกด้วยแล้วกันนะฮะ
มาขอ5 คนเลยครับมาที่เหลือกองเชียร์ข้างหลังนี่นะครับมา
สู้ๆชนะแน่ๆชนะแน่ๆค่ะ
ใครเล่นไหน
คนนี้ชนะแน่
เอาไหนใครเล่นไหนใครเชียร์
ๆอ่ะใครเชียร์ฮะเอาอย่างนี้กองเชียร์อยู่กับหนู
คนเล่นเดินมาข้างหน้าเลยครับ
ไม่ได้หนูต้องเต้น
วงกลมไว้วงกลมไว้อ่ะคนเล่นนะนี่คนเล่นนะใครอีก ต้องมาอีกคนต้องมาอีกคนหนึ่งเล่น5 คน